กับช่วยสังคม
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั้มนะคะ
คุณหทัยรัตน์สวัสดีครับต้นครับ 4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
4 โมงเย็นเป็นเรื่องวันนี้เอาแบบว่าขอหลีกหนีจากเรื่องของฟ้าฝน
อ่า อืม
มาฮิวใจด้วยเรื่องของสัตว์กันดีกว่า
ครับ
<laughs> น้องหมาน้องแมว
อ่า
นะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะเป็นยังแบบบางคนบอกว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงนก
ครับ
อยากให้เขาแบบว่ามีแต่เราคุยกับเขา
อืม
อยากให้เขาโต้ตอบอยากรู้เหมือนกันว่าเขาร้องอย่างเงี้ยหมายความว่าอะไร
คุยกับเราเหรอ
อันนั้นคือความใฝ่ฝันของเหล่าบรรดาทาส
อ๋อ คือเขาก็คุยกับเราแหละ
เออ
แต่เราฟังเขาไม่รู้เรื่องใช่ไหมอืม
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องนะคะ
ครับ
ต่อไปนี้อาจจะเป็นข่าวดีหรือเปล่านะคะ
อย่าบอกนะว่าคุยกันรู้เรื่อง
<laughs>
ไม่แต่บางคนที่เขาเลี้ยงกันมานานๆอย่างเช่นเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
อ่า
คือถึงแม้ว่าไม่รู้เรื่องหรอกเขาเรียกไง อารมณ์อ่ะจะได้อ่ะรู้อ๋อเขา
ไม่รู้เรื่องแต่รู้ใจ
เออรู้เออใช่ใช่ไม่รู้เรื่องแต่รู้ใจ
นะไม่รู้เรื่องแต่รู้ใจแต่อันนี้เนี่ยจะทั้งรู้ใจและรู้เรื่องด้วยเพราะว่าน่าจะเป็นข่าวดีเหล่าบรรดาพี่ทาสทั้งหลาย
ครับ อืม ครับ อืม
ตอนนี้เนี่ยนะคะเขาอะจะมีการเอา AI
อืม
นะคะไอ้เจ้าตัว AI เนี่ยแหละเอามาใช้เป็น
ครับ
translate สำหรับเรากับสัตว์เลี้ยง
โอ้โห
นะคะ
เหรอ
อันนี้เนี่ยเป็นทางไป่ตู้นะคะไป่ตู้เป็น
เออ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  ครับ
Search Engine หรือว่าเป็นเหมือนประมาณนึกภาพ Google ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยแต่ว่าประเทศจีนเขาจะไม่ใช้
อืม
Google เขาใช้ไป่ตู้นะคะในการที่จะเอาตัว
อ่า ครับ
AI เนี่ยมาแปลภาษาเสียงร้องเสียงต่างๆที่ออกจากสัตว์เนี่ย
ครับ อืม ครับ
มาเป็นความหมาย
ฮะ
นะคะ
น่าตื่นเต้นนะ
ใช่หลายๆคนรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าแทนที่เราจะมองในแง่ที่ว่า AI มีพวกมิจฉาชีพว่า AI ไปใช้ในทางที่ผิด
ครับ
แต่ถ้ามีการเอา AI เนี่ยเอามาใช้ในทางที่มันเป็นประโยชน์สร้างสรรค์
ครับ
ต่อยอดในหลายๆเรื่องได้อะมันก็ดีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเรื่องของการเอา
อืม
AI มาใช้ในการแปลภาษาสัตว์เนี่ยไปตู้เนี่ยนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกไว้เขาเป็นเจ้าของ Search Engine ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนน่ะเขายื่นจดสิทธิบัตรกับสำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาแห่งชาติจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
<coughs> ขออภัย
ได้ได้อ่ะไหว
จากนั้นจากนี้ไปเนี่ยนะคะใครก็ตามที่จะมาบอกว่าฉันจะใช้
อืม
AI ในการแปลเสียงสัตว์เสียงนกเสียงหมาเสียงปลาเสียงไก่ไม่ได้แล้วนะเขาทำแล้วไปตู้ก็ทำแล้ว
อืมเหรอ
นะคะ ขออภัยอย่าจะไอ
ไปอ่านก่อนไหม
<coughs> โอเคค่ะ
อ่าฮะ
ทีนี้เนี่ยจากเอกสารสิทธิบัตรเนี่ยนะคะจะเป็นการเก็บข้อมูลจากสัตว์เช่นเสียงร้องพฤติกรรมสัญญาณทางกายภาพต่างๆ
ครับ
เอามาวิเคราะห์ด้วยระบบ AI เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ประเมินออกมาว่า ช่วงเวลานั้นน่ะอาการแบบเนี้ยเสียงอย่างเงี้ยเขาอะอยากจะสื่อความหมายอะไรในแบบที่มนุษย์เข้าใจ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แล้วมีแล้วแบบว่ามีโต้ตอบกลับไหม
ขออภัยนะคะ
<laughs> ไม่เป็นไรโอเคไม่อยากจะรู้เหมือนกันว่ามีโต้ตอบกลับหรือเปล่าว่าเฮ้ยในขณะที่เราเนี่ยพอจะรู้ว่าใช้ AI ในการจับอาการเขาใช่ไหมจับเสียงเขาว่าเอ้ยตอนนี้เขารู้สึกแบบนี้เขาต้องการแบบนี้แล้วเราล่ะเราสามารถจะส่ง กลับไปให้เขาแล้วเขาจะรู้เรื่องไหมเขาคงไม่รู้เรื่องอะนะ
ขออนุญาตเมื่อสักครู่นะคะ
อ่า
คือจะบอกว่าถามว่าเราอะรู้เรื่องไหมปกติแล้วเนี่ยที่นักวิทยาศาสตร์เขาบอกกันนะคะเวลาเราสั่งอย่าหยุดไม่ให้อ่ะ
ครับ แล้วเขาจะรู้ใช่ไหม
เขาจะฟังจากโทนเสียง
เออใช่ใช่
แล้วก็ท่าทาง
ใช่ใช่
แล้วเขาจะจดจำว่าอ๋อท่าทางแบบนี้เดินกลางๆมาอย่างนี้แล้วก็ชี้ชี้อย่างเงี้ย ให้หรือไม่ให้
อื
เขาจะรับรู้แค่นี้
ม
แต่ในทางกลับกันอ่ะเราก็จะจำแค่ว่าถ้าเขามาแฮ่แฮ่แง่แง่แง่ใกล้ๆเราคือจะกินอะไรแบบนั้นเป็นต้น
อืม อืม ไม่ได้นี่จะลงรายละเอียดเลยเหรอมากกว่านั้นเหรอว่า
มากกว่า
หิวข้าว อยากจะกินปลาทูไม่เอาอาหารเม็ดละอย่างเงี้ย
อ่า ใช่อยากได้แบบนั้นอยากจะไปทางนั้นอย่ามายุ่งกับฉัน
เหรอ อืม อืม
ตอนนี้ฉันอารมณ์เสีย
อืม อืมไม่แล้ว
อารมณ์เสียอะไรแบบนี้
แล้วจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่อ่ะ
เขายังไม่ได้ระบุนะคะว่าจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่เพียงแต่ว่าแนวคิดเนี้ยเขาจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วแล้วมันกำลังจะเป็นรูปเป็นร่างแต่เขายังไม่เปิดเผยเหมือนกับ
อ๋อ ครับ ไม่แล้ว
เก็บไว้ก่อน
มีกี่ชนิดหมายถึงว่า
สัตว์กี่ชนิดใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่
เบื้องต้นน่าจะเป็นกลุ่มสัตว์เลี้ยงแต่ที่แน่ๆเนี่ยที่คนมนุษย์เราเลี้ยงมากที่สุดอ่ะก็จะเป็นสุนัข
อืม อืม
เป็นแมว
อืม
นะคะเป็นนก
อืม
อะไรเหล่านี้ค่ะที่มันสามารถออกเสียงได้
อืมจิ้งจกยังไม่มีนะคุณมานะ
เหรอ
อืมเดี๋ยวคุณมานะถามว่าเสียงจิ้งจกครับเนี่ยมันจิ้งจกอย่าง
เลี้ยงจิ้งจก จิ้งจกก็จะ
อืม
แค่นี้เอง
เขาได้ก็เออใช่
นะคะแล้วก็จะมีตุ๊กแก
ก็จะน่าตื่นเต้นจริงๆนะ
ใช่ค่ะแต่ต้องบอกว่าเอ้ยเออเขาจีนทำประเทศแรกในโลกเหรอ
อืม
จริงๆไม่ใช่นะคะเพราะว่านับไปย้อนหลังกลับไปก่อนหน้านี้ทั่วโลกเขาก็มีโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการแปลความหมายของเสียงสัตว์
ครับ อืม
นะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ โปรเจกต์ CETI เขาพยายามจะเข้าใจทำความเข้าใจภาษาวาฬหัวทุย
ครับ ครับ
อันนั้นเป็นกลุ่มของสัตว์อนุรักษ์แล้วนะคะหรือแม้กระทั่งสัตว์กลุ่มอื่นๆจากหลายๆประเทศเขาก็พยายามจะทำสิ่งนี้กันอยู่นะ
อืม อืม
ค่ะ
บางคนเขาบอกว่าแหมจะไปคุยกับหมาแมวรู้เรื่องยังไงเอาคุยกับเมียให้รู้เรื่องก่อนเถอะ ก่อนจะไปคุยกับหมากับแมวให้รู้เรื่อง
ไม่สิคนละแบบกันนะอย่าไปรวมกันนะ
คุยกับเมียยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
เนาะ
แล้วจะไปคุยกับหมากับแมวยังไง
บางคนแบบว่ายังไม่เข้าใจตัวเองเลยจะคุยกับใครรู้เรื่องล่ะ
อืม
เป็นต้นนะคะ
หรือบางทีบอกคุยกับหมากับแมวยังรู้เรื่องก็คุยกับเมียอีกอะไรเงี้ย
นะ
ก็ว่ากันไปอันนี้ก็หยอกหยอกขำๆกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ AI มันพัฒนาเร็วมากเลยนะ
ใช่
แล้วก็ไปใช้อะไรได้อีกหลากหลายรูปแบบทีเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะก็
เออ
เอาไว้ว่าเขาคิดมาเพื่อให้สร้างสรรค์อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะเอาไปใช้ยังไงเท่านั้นเอง
อืม เออเมื่อวานนี้คุยกับคุณชัยนุชิตน้องปอนก็พูดถึงเรื่องของ10อาชีพ
ค่ะ อืม
ในอนาคตคือมันจะมีแบบนี้ทุกปีใช่ไหมแต่ละปีก็จะเพิ่มอาชีพขึ้นแต่ละปีก็จะเพิ่มอาชีพขึ้นว่าเนี่ย10อาชีพที่ในอนาคตอาจจะไม่ต้องใช้คนแล้ว
ค่ะ อื ม อ่า
ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาก็คือ AI ล้วนๆเลย
ค่ะแต่ก็นั่นคือเรื่องของอนาคตถ้าหากว่าเราเท่าทันตามทันแล้วก็มีทักษะที่จะสามารถบังคับตรงนี้ได้
อืม อืม อืม
ยังไงมนุษย์ก็ยังไม่ตกงานนะคะแต่เราต้องเชี่ยวชาญจริงๆนะ
อืมครับ คุณแท็กซี่ยาไส้บอกว่าเนี่ยเขาหายไปหลายวัน <laughs> บอกว่าทุกวันนี้ก็นั่งคุยกับแมวทุกวันแล้วเนี่ย
อ๋อรักแมว
รักแมว
<laughs> ค่ะ
รักแมวโอเคขอบคุณมากคุณผู้ฟังนะครับแล้ว 4 โมงเย็นเป็นเรื่องพรุ่งนี้ว่ากันใหม่วันนี้ไปก่อนขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม